หลายองค์กรร่วมยินดีกับนายอลงกรณ์ เลื่อนลอย ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอไชยา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยจากหลากหลายหน่วยงาน ได้ทยอยเดินทางมายังร้านอาหารเดอะริช อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนายอลงกรณ์ เลื่อนลอย ตำแหน่งเจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ย้ายไปรับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอไชยา โดยผู้เข้าร่วมงานต่างแสดงความยินดีกับนายอลงกรณ์ที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้ เพราะถือว่าเป็นการเจริญในหน้าที่การงานที่ได้ทำมาตลอดการรับราชการ สำหรับนายอลงกรณ์ เลื่อนลอย ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง จากนั้นได้ย้ายมารับราชการที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งเจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ไปรับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอไชยา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่รับราชการ นายอลงกรณ์ เลื่อนลอย ได้ทำงานด้วยความทุ่มเทเพื่อบริการประชาชนตลอดมา
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน